ครับก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ กับบรรยากาศถนนพระราม2นะ กับช่อง Bao rin นะครับ วันนี้วันที่ถ่ายนี้เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม ที่เห็นด้านบนนี่เป็นสะพานโค้งๆนะครับ ที่มาจากฝั่งสูงๆนู่นนะครับฝั่งบางกะดี โค้งมาเข้าทางด่วนนะครับกาญจนาภิเษก ไปพระประแดงนะ ไม่รู้ว่าติดตรงไหนนะครับตอนนี้รถติดนะ พระราม2ขาออกนะตอนนี้ก็อยู่บนสะพาน ต่างระดับบางขุนเทียนกาญจนาภิเษกนะครับ ก็ไม่ได้มานานนะครับฝั่งทางนี้ ฝั่งบางกะดีนะครับบางกะดีแสมดำ พันท้ายนรสิงห์นะครับไปมหาชัยเมืองใหม่ สมุทรสาครนะ น่าจะข้างหน้าจะมีทางเบี่ยงนะครับทำให้รถ ติดหรือว่ารถออกมาจากทางด่วนแล้วก็ ออกมาจากทางด่วนด้านซ้ายนะก็จะมาเบียดกันตรงนี้นะครับ แล้วก็รถที่มาจากทางบางแคนะที่จะไป สมุทรสาครนะครับ หรืออาจจะเป็นรถที่คนออกไปเที่ยวนะครับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นวันหยุดยาวนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร นี่นะครับฝั่งบางกะดีนะ จุดที่มาเชื่อมกันระหว่างกาญจนาภิเษกนะครับ ข้ามไปทาง ท่าข้ามนะครับจากบางกะดีไปทางท่าข้ามนี่ยังไม่เรียบร้อยนะครับนี่ครับก็อย่างที่เห็นนี้นะ ด้านซ้ายก็จะเป็นคานทางวิ่ง ที่ออกมาจากทางด่วนกาญจนาภิเษกนะครับด้านขวาก็จะเป็น ทางที่จะเข้าไปทางด่วนนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นทางตรงนะ ตรงไปดาวคะนอง โอ้รถเยอะมากนะครับนี่ รถออกมาจากทางด่วนก็เยอะนะรถทางฝั่งซ้ายทางขนานนะครับ คานใหญ่มากนะครับ คานทางวิ่ง 4 คานใหญ่ๆนะ ก็มีอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับตรงจุดนี้นะ จนเขามีป้ายเตือนไว้นะครับให้ลดความเร็ว รถนี่ ถ้าจะว่าไปนี่ก็ถือว่ารถยังติดอยู่นะ พอหลุดออกจากตรงนี้ไปนะครับตรงบางกะดีนี่ก็น่าจะวิ่งกันได้ดีนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับวันที่ผมมานี่นะ มหาชัยสมุทรสาครเพชรบุรีนะครับตรงไป แสมดำบางกะดีก็ออกซ้ายนะครับออกทางขนานไป ตอนนี้ก็วิ่งอยู่เลนขวานะครับ ก็ไหลๆไปนะครับมันยังไม่ได้ ก็วิ่งไม่ได้เต็มที่นะ เพราะว่ารถเยอะนะวันนี้ ฝั่งขาเข้าฝั่งด้านขวาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันนะครับกับถนนพระราม2นะครับวันนี้ ก็มาถึงด้านซ้ายจะเป็น แยกบางกะดีนะครับ เผลอไม่ได้เลยนะ วิ่งเลนขวานี่นะครับ อุบัติเหตุนี่เกิดบ่อยนะครับก็คือ ชนท้ายกันนะ วิ่งเลนขวานี่ เผลอแป๊บเดียวนะครับ เขาเบรกนี่เราเบรกไม่ทันก็มีนะ โอ้ยังเหลือตรงนี้อีกนะครับนี่โอ้ยเหล็ก ยังน่ากลัวอยู่นะครับ <laughs> ยังมีเหล็ก คานเหล็กพิมพ์เหล็กแบบอยู่นะ ตอนนี้ก็เริ่มจะวิ่งได้แล้วนะครับ จากบางกะดีนะครับไปสมุทรสาคร แถวฝั่งทางนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ วิ่งกันแบบสบายๆกันเลย นี่นะครับเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ ด้าน ตรงเกาะกลางนี่ก็เป็นร่องน้ำนะ นี่นะครับ จุดที่ยังไม่เสร็จก็รถก็จะติดนะครับเพราะว่า ทางมันจะแคบนะ จะเบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ ก็นานแล้วนะครับที่ไม่ได้มาทางนี้นะน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ พี่น้องก็อยากให้มารีวิว ฝั่งทางนี้ให้ดูนะครับ จากบางกะดีแสมดำไปสมุทรสาครนะ ก็บรรยากาศดีนะครับทางชานเมืองนะครับ จากกรุงเทพนะครับไป สมุทรสาครปริมณฑลนะ ก็เป็นจังหวัดที่อยู่ติดกรุงเทพนะครับสมุทรสาคร นครปฐม สมุทรปราการนะครับแล้วก็นนทบุรี นครนายกนะก็ติดเหมือนกัน นี่ครับเขาใส่ป้ายแล้วนะครับด่านเก็บค่าผ่านทาง200 เมตรนะ รถจักรยานยนต์รถมอไซค์รถสามล้อรถ เข็นนะครับห้ามขึ้นนะ ตรงนี้เป็นด่านพันท้ายนะครับ ฝั่งทางนี้น่าจะพร้อมเปิดแล้วนะครับ พันท้ายนรสิงห์ ด้านซ้ายก็เป็นวัดพันท้ายนะครับ ก็ใช้ความเร็วได้นะครับ สำหรับทางยกระดับนี่ไปสิ้นสุดที่ แถวแถวแยกบ้านแพ้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะ เมื่อก่อนนี่ได้ข่าวว่าเขาจะทำไปถึงนู่นนะครับราชบุรีเลย แยกวังมะนาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามทางรถไฟ นี่ครับใส่หลอดไฟส่องสว่างนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ ทางขึ้นทางลงนะครับ ด่านมหาชัยเมืองใหม่นะ หรือว่าเอกชัยนะครับข้างหน้านี้นะ ถนนเอกชัยออกซ้ายนะครับสมุทรสาครนี่ตรงไป ด้านซ้ายเป็นตลาดมหาชัย เมืองใหม่นะครับ แล้วก็สะพานที่เห็นอยู่นี่ก็เป็น ต่างระดับถนนเอกชัยนะครับ เข้าไปตัวเมืองสมุทรสาคร เรามาดูฝั่งทางนี้นะครับจากมหาชัยเมืองใหม่ ไปสมุทรสาครนะครับไปตัวจังหวัด นี่นะครับตรงนี้ก็ ยังมีเสาที่ยังไม่ได้ใส่คานทางวิ่งอยู่นะครับนี่ มีทั้งหมด10สัญญานะครับจากจุดนี้ไปนะครับนี่สัญญาที่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับไปนู่นเลย แยกบ้านแพ้วนู่นนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาที่2นะครับ เขาจะเร่งให้เสร็จภายในปีนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ อันนี้ก็เหลืออีก ไม่กี่เดือนแล้วนะครับก็จะสิ้นปีแล้วนะปี68 ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับฝั่งทางนี้นะ นี่นะครับ เข้าไปทางตัวเมืองสมุทรสาครนะครับแล้วก็ผ่านไปนู่นเลยแม่กลอง สมุทรสงครามเพชรบุรีนะครับ ลงใต้นะครับเส้นนี้ ก็ถือว่าทำได้เร็วนะ ผมไม่ได้มานานแล้วนะครับฝั่งทางนี้ไม่ได้มาถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ ตรงนี้ไม่รู้ว่าเขาให้กลับรถหรือเปล่านะครับจะลองขึ้นไปดู น่าจะยังนะครับยังไม่เปิดนะ ทางก็ยังขรุขระอยู่นะครับเพราะว่า ช่วงก่อสร้างนะครับ เดี๋ยว สร้างเสร็จเมื่อไหร่นะครับถนนด้านล่างนี้ก็จะปรับใหม่เหมือนกัน อันนี้คือทางฝั่งของตัวจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวผมจะหาจุดกลับรถ นะครับเพื่อจะเข้าไป ในกรุงเทพนะครับ ไปสะพานกลับรถนะ คลิปนี้ก็ให้ดูกันแบบยาวๆนะครับจากบางขุนเทียนนะครับมาถึง เขตตัวเมืองสมุทรสาครนะครับนี่ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์รวม ศูนย์อาหารศูนย์ อะไรพวกนี้นะครับก็ไม่เคยมาเที่ยวหรอกตรงนี้นะ สะพานยูเทิร์นตรงนี้เขาปิดนะครับไม่ให้ขึ้น เราจะไปยูเทิร์นตรงไหนเนี่ย ก็เริ่มจะมี การก่อสร้างขึ้นมานะครับด้านซ้าย เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็น คอนโดหรือเป็นอะไรพวกนี้นะ ติดทางด่วนนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับ ก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือข้ามสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะ จุดนั้นก็อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นจุดที่ ทำยากนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะตรงนั้นนะ ฝั่งทางนี้นี่ก็ยังมีเหล็กมีแบบมี ครับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin นะครับถนนพระราม2วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ